สวัสดีค่ะ มาเจอกันอีกแล้วนะคะก้องแก้วแฟมิลี่ค่ะ กดติดตามกดถูกใจกด Subscribe ให้ด้วยนะคะ วันนี้อยากฟังเรื่องนิทานไม่ใช่นิทานสิอยากฟังเรื่องเล่าของแม่อีกไหม
อยากค่ะ
อยากฟังเรื่องอะไรดีนะเดี๋ยวแม่คิดกันนะแม่มีเรื่องเปิ่นๆอะไรที่จะเล่าให้หนูฟังอีก สมัยแม่เด็กๆมีเรื่องเยอะเลย เอาเรื่องที่ยังอยู่ที่บ้านอาจารย์ละกันเนาะ มีหลายเรื่องอยู่ มาฟังเรื่องนี้ก่อนละกัน แม่ไปทำงานที่บ้านอาจารย์ใหญ่ แล้วทีนี้มีวันหนึ่ง อาจารย์บอกว่า สารินีไปซื้อ ปลาท่องโกให้อาจารย์หน่อย ซื้อปลาท่องโกมาสัก20 ตัวนะ อาจารย์จะมากินกับข้าวต้ม
ทำไมอาจารย์กินเยอะจังคะ
เขาอยู่กันหลายคนไงลูกก็อยู่กันหลายคนเขาก็เลยเอา20 ตัว แม่ก็ ไม่รู้เนาะแม่ก็ ขับ ไม่ใช่ขับปั่นจักรยานออกไปตลาด ไปถึงตลาด มันเป็นเขาชื่อตลาดท่าเรือจ้างอยู่ที่จังหวัดตราด แม่ไปถึงแม่ก็ ปั่นจักรยานไปไปถึงแม่ก็จอดจักรยานได้แม่ก็เดินเข้าไปในตลาดเลยตลาดสด แม่เดินไปถึงแม่ก็เดินไปที่แผงปลาสดอ่ะ แม่ก็ไปถามป้าขายปลาว่า ป้าคะ มีปลาท่องโกขายไหมคะ <laughs> ป้าก็มองหน้าแม่แล้วป้าก็บอกว่า เดินไปข้างนอกนู่นไหนหนู ป้าก็ แม่ก็ ไปแม่ก็เดินไปเดินเดินเดินไปเดินไปสักพักหนึ่ง แม่ก็ว่า เอ๊มีแผงปลาอยู่แผงหนึ่งแม่ก็แวะเข้าไปถามอีกว่าป้าคะ มีปลาท่องโกขายไหมคะ ป้าแล้วมองหน้าแล้วบอกว่า เดินไปข้างนอกนะไอ้หนูมันมีขายอยู่ที่คนมุงเยอะๆอ่ะแม่ก็ เดินเดินไปไปยืนมองคน มุงอะไรกันแม่ไม่เห็นมีแผงปลาเลยแม่ก็ มองซ้ายมองขวาไม่มีแผงปลานึกออกปะพอเสร็จแม่ก็ได้ยินผู้หญิงคนนึง พูดว่า เอาปลาท่องโก3 ตัว แม่ก็มองไป ปลาไม่เห็นมีปลาเลยวะ เสร็จอีกคนนึงมาก็บอกว่าเอาปลาท่องโก5 ตัว แม่มองไปโอ้เขาเขียนว่าปลาท่องโก แม่ก็เดินไปบอกเขาว่า เอาปลาท่องโก20 ตัวค่ะ สรุปปลาท่องโกไม่ใช่ปลาสดนะคะปลาท่องโกคือที่เขาทำกับแป้งแล้วเขาก็ทอดในน้ำมันซึ่งแม่ไม่รู้จักเพราะว่าที่บ้านอะที่บ้านคุณยายเนี่ยคือไม่มีให้กินไงแม่ไม่รู้จักว่าปลาท่องโกเป็นยังไงไม่เคยกินปลาท่องโกเลยในชีวิตเกิดมา15 ปี ไปอยู่บ้านอาจารย์ พอเสร็จแม่ก็ถือปลาท่องโกกับแม่อาจารย์อาจารย์ถามว่าสาลินีเธอไปอยู่ไหนมาทำไมไปนานจัง <laughs> แม่ไม่กล้าเล่าให้อาจารย์ฟังว่าแม่ไปซื้อปลาท่องโกที่แผงปลาสด <laughs> เป็นเรื่องที่ตลกมากทุกวันนี้ หนูเคยกินปลาท่องโกไหม
ไม่เคยกินค่ะกินไม่เป็น
เพราะแม่ก็ไม่เคยซื้อให้ใครกินใช่ไหม
ใช่ค่ะ
<laughs> เนี่ยแม่ก็มีเรื่องเปิ่นๆอย่างเงี้ยเยอะเพราะด้วยความที่ แม่เป็นคนบ้านนอกไม่เคยเข้าไปอยู่ในเมืองแล้วคุณยายก็ ที่บ้านเราก็ไม่ได้ว่ารวยที่บ้านก็ไม่เคยซื้อปลาท่องโกกินเวลาแม่จะกินโอวัลตินทีแม่ต้องป่วยแม่ถึงจะได้กินโอวัลตินเนี่ยก็จะเป็นลักษณะอย่างเงี้ยเนาะเดี๋ยว วันหลังนะแม่ก็จะมีเรื่องเปิ่นๆมาเล่าให้ฟังอีกก่อนนอนเล่าชีวิตวัยเด็กของแม่ให้ หนูฟังหนูจะได้รู้ว่าเอ๊ะเมื่อตอนเด็กๆแม่เป็นยังไงสมัยก่อนเป็นยังไงอยากฟังไหม
อยากค่ะ
อยากฟังใช่ไหมอยากฟังทุกคืนเลยใช่ไหม
ค่ะ
เอ้ยรักแม่ไหม
รักค่ะ
ทำไงก่อนรักแม่ทำไงก่อน ฝันดีค่ะ ฝันดีราตรีสวัสดิ์อย่าลืมติดตามกันนะคะก้องแก้วแฟมิลี่สวัสดีค่ะ